วันนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะครับ gotway mcm5 ตัวแบต 460 ครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ผมอยากได้มานานแล้วครับ จากที่เคยสัมผัสเมื่อประมาณปี 2019 นะครับ ตอนนี้ปี 2021 ก็ได้มีการปรับปรุงไปหลายส่วนครับ มีบัตรรับประกันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงตรุษจีนนะครับ ก็มีการลดราคา ก็เลยถือโอกาสซื้อของขวัญให้ตัวเองด้วยนะครับ Power Pad คู่มือการใช้งานครับ ที่ชาร์จครับ ค่อนข้างจะตื่นเต้นและดีใจนะครับที่จะได้ gotway mcm5 มาใช้ เพราะว่าถือว่าเป็นตัวหนึ่งเลยครับ ที่ผมอยากได้มานาน แต่ว่าผมมีล้อหลายตัวแล้วครับ ผมได้เริ่มจากล้อตัว KS14D นะครับ ก็เลยทำให้ไม่ได้ซื้อ mcm5 ครับ คือถ้าอยากวิ่งเร็วผมก็มีตัวใหญ่ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่ผมจะได้ทดลอง mcm5 อย่างเต็มที่เลยครับอยากรู้ว่าศักยภาพของมันจะดีขนาดไหนนะครับ เพราะว่าผมได้เคยสัมผัสเมื่อปี 2019 เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็รู้สึกว่าประทับใจ ตัวนี้ก็ได้มีการพัฒนานะครับ ให้รูเจาะทะลุแล้วนะครับ ซึ่งตัวเดิมจะเป็นแบบตันด้านหนึ่งนะครับ นี่คือบาร์นะครับ เห็นอย่างนี้เราไม่อยากไปวิ่งนะครับ ด้วยความใหม่ความสวยของมันนะครับ อยากเก็บไว้ดูสักอาทิตย์หนึ่งพอเบื่อแล้วก็อยากไปวิ่งครับ เดี๋ยวเรามาลอง mcm5 กันนะครับ ว้าว โอเค จะลองวิ่งที่นี่ดูนะครับ เป็นสวนสาธารณะ น่าจะวิ่งได้ครับ ไม่น่าจะมียามมาไล่ ที่นี่จะมีโค้งค่อนข้างเยอะนะครับ จะได้ทดสอบสมรรถนะของ mcm5 ได้เต็มที่เลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ยกให้ดูว่าเบา ตอนนี้มีปัญหารู้สึกว่ายางแข็งมาก เดี๋ยวผมจะเอาลมออกนิดนึงนะครับ รู้สึกว่ามันแข็งเกินไป มันไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวจะมีโอกาสพลาดได้ครับ ถ้าลม แข็งเกินไปหน้ายางก็จะสัมผัสถนนได้น้อยกว่าที่ลมยางอ่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ นิ่มขึ้นแล้ว โอเคกำลังดีครับ นี่เป็นบาร์ลากจูงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข็นดูครับ ก็ใช้ได้ครับ ถือว่า เข็นได้คล่องแคล่วว่องไว ถนนใหญ่แบบนี้ไม่ควรลงไปวิ่งนะครับอันตรายครับ เพราะว่ามีรถวิ่งค่อนข้างจะเร็ว ไม่เหมาะกับการเอาล้อเดียวลงไปวิ่งนะครับ ผมจะลองวิ่งช้าๆดูนะครับว่ามันนิ่งแค่ไหน ถือว่านิ่งกว่า KS14D นะครับที่ความเร็วประมาณนี้ ถ้าเป็น KS14D ป่านนี้อาจจะมี โยกไปโยกมาครับ การฝึกวิ่งช้าๆจะทำให้เราเกร็งขามากนะครับซึ่งเป็นผลดี ทำให้เรา วิ่งที่ความเร็วสูงได้ดีด้วยครับฉะนั้นควรจะฝึกวิ่งช้าๆด้วยนะครับ วิ่งที่เราไม่คุ้นเคยก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันมี หินมีกรวดมีทรายอะไรหรือเปล่า มีการไปขับเร็วๆอาจจะทำให้ ผิดพลาดได้ครับลื่นล้มได้ครับ
Okay.
กับ mcm5 นะครับรู้สึกว่าขับขี่ได้นิ่งกว่า KS14D อย่างค่อนข้างจะชัดเจนครับ ด้วยหน้ายางที่ใหญ่กว่าก็ทำให้เกาะถนน ได้นิ่งกว่า การเข้าโค้งดีกว่าทั้งหมดเลยครับการขี่ช้าก็ทำได้ดี เรียกว่าเป็นตัวที่เหมาะกับทั้งผู้เริ่มต้นเลยนะครับ ฝึกเล่นและเอาไปใช้งานได้อย่างจริงจังได้เลยครับ ถือว่าเป็นตัวที่เหมาะกับการเลือกซื้อเป็นตัวแรกแล้วก็ เป็นตัวจบสำหรับใครหลายๆคนก็ได้เลยนะครับ สำหรับ ข้อเสียเหรอ นึกก่อน สำหรับข้อเสียนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของ บาร์ที่อาจจะลากยากนิดนึงแต่ก็นิดนึงครับดูแล้วก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ นอกนั้นผมว่าค่อนข้างจะประทับใจนะครับ ส่วนการยกขึ้นลงบันไดก็จะมีน้ำหนัก มากกว่า KS14D ก็ไม่ค่อยเป็นปัญหาสำหรับผู้ชายนะครับแต่ถ้าผู้หญิงก็อาจจะหนักไปนิดนึง ส่วนอื่นผมว่ามันค่อนข้างจะ perfect แล้วครับ เป็นล้อที่น่าใช้มากๆตัวหนึ่งครับ ตอนนี้ผมใช้ KS14D อยู่นะครับ ก็เห็นความแตกต่าง ตรงด้านความนะครับความว่องไว 14D จะค่อนข้างว่องไวกว่า ก็คือจะไม่หนืดๆจะไม่เกาะเหมือน mcm5 นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่การใช้งานว่าใครจะชอบแบบ เบาๆแบนๆ แล้วก็ควบคุมง่ายๆว่องไว 14D ก็ถือว่าใช้งานได้ดีอยู่ครับ ล้อเดียวไฟฟ้าดีหมดทุกรุ่นครับ อยู่ที่ว่าเราจะชอบรุ่นไหนมากกว่า เลือกตามที่เราชอบเลยครับ สำหรับวันนี้ก็วิ่งไปทั้งหมด 16.83 กิโลเมตรนะครับ หรือราวๆ 17 กิโล แบตเตอรี่เหลือ 60% ถือว่าผิดคาดครับ เพราะผมได้มีการทั้งเร่ง 20 กว่า 30 กว่า จนมีการเตือนด้วยนะครับ เรียกว่า วิ่งเอามันวิ่งเอาสนุก จริงๆผมคิดว่าถ้าวิ่งไป 17 กิโลนะครับสำหรับแบต 460 แบตเตอรี่น่าจะเหลือสัก 40% ครับ แต่เหลือ 60% เรียกว่าเกินคาดมากๆครับ ถือว่าประหยัดแบตมากๆเลยนะครับ ด้านอื่นก็ไม่มีข้อติใดๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยกการลากไม่เป็นปัญหาสำหรับผมเลยครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะเอาตัวนี้ไปวิ่งมาฝากกันใหม่นะครับคอยติดตามกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ